สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกุเก่านะครับ พระหย่อนสวยนะครับพระหย่อนสวยแต่ไม่มีหักนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับพระหย่อนสวยเท่านั้นนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับเป็นพระกุเก่านะครับ ดูด้านลงด้านข้างนะครับผมว่าผิว พระมีขี้กุนะครับมันจะเป็นอย่างนี้มีเปลือกเป็นเปลือกนะครับ บาง ถ้าเนื้อในมันบางทีมันจะเป็นชั้นนะครับคล้ายๆขนมชั้นเลย นะครับ ด้านหลังนะครับสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมกุเก่านะครับ สภาพอย่างนี้ไม่มีหักไม่มีซ่อมก็ต้องมีราคาหน่อยนะครับ ถ้าใครดูเป็นดูชอบนะครับ ดูเป็นดูชอบหลังไมค์มานะครับหลังไมค์มานะครับ ทักมาทางเมสเสจนะครับ ช่องทางที่ต่อได้ก็ YouTube ก็ได้นะครับ LINE ก็ดี Facebook ก็มีนะครับ ที่อยู่ตามอีเมลเลยนะครับถ้าอยู่ในอันนี้ผมลงในช่องทาง YouTube นะครับ เฟซก็ลงนะครับลงหลายช่องทางนะครับผมก็ลงของผมนะครับ อาชีพผมเล่นพระก็ต้องมีพระลงอย่างเดียวนะครับ เบญจภาคีเดชอุดม นะครับ ต้องหาโฟกัสกล้องนะครับมันโฟกัสได้ที่สวยอย่างนี้มันสวยนะครับพระ นะครับอย่างนี้ผิวโอ้โหถ้าผิวแบบไม่ถลอกปอกเปิกเลยนะครับเป็นแบบว่าจะสวยเลยนะองค์นี้ นี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายกูเก่านะครับพิมพ์เส้นด้ายกูเก่านะครับ ให้ดูความสวยความสวยนะครับความสวยความเดิม เอ๊ะมันเดิมตรงไหนทำไมเนื้อไม่กระเทาะกระแทะอย่างนั้นนะ ผมเข้าใจว่าการบางครั้งเนี่ยอาจจะเอากุออกหรืออย่างไรไม่ทราบได้นะครับที่เนื้อเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมว่าเป็นพระที่ดูง่ายในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเอาแบบดูง่ายแบบเซียนเนี่ยมันก็ต้องแพงราคามันแรงนะครับก็ต้องเข้าใจนะสมเด็จเนี่ย ราคามันแพงทุกองค์นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับราคาไม่หักไม่ซ่อมมันแพงอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างพวกผมขายนี่ก็คือราคาที่ ต่างคนต่างซื้อต่างขายนะครับราคาอยู่ที่กันทั้งสองฝ่ายคุณเปิดราคามา ต่อรองกันได้นะครับ คุณจบราคามาผมปิดได้ราคามองมีกำไรเอาหมดนะครับ ใครที่เคยซื้อขายกันก็จะรู้นะครับ ใครที่เคยซื้อขายก็จะรู้นะครับ ถ้าไลฟ์เป็นคลิปอย่างนี้มันก็จะได้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับถ้าลงกล้องก็จะเสียเวลาหน่อยนี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่านะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่านะครับ เรื่องบางเรื่องนะเราก็ต้องรอเวลารอจังหวะนะครับ ถ้าขายไม่แพงมันราคามันขายได้หมดนะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับใครก็ชอบของดีราคาถูกนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่านะครับเป็นพระที่สวยงามนะครับสวยงามระดับหนึ่งนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ผมก็จะลงอยู่ในช่องทางของ YouTube นะครับของช่องทางของ YouTube นะครับ ท่านใดที่ชอบก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ผมดูทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะครับ โอ้โหอย่างนี้ผมชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ